นี่ไม่เคยเล่นด่านนี้เลยด่านไอ้ภาคแรกอะ
อันนี้เป็นด่านใหม่ เอออัปเดตมาปีหนึ่งแล้วมั้ง มั้งปีหนึ่งมั้ง
เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวอ๋อที่เขาออกข่าวใช่ไหมว่าเป็นแบบคอนเทนต์ของคนเล่นเองอะอ๋อ
ใช่ใช่ช่องสามอ่ะช่องสามไทยรัฐหน้าหนึ่ง
ไม่ได้ยินเลยได
โอ้โห
้
ตัวละครตัวละคร
เนี่ยไม่มีมอดไงเออก็แบบนะเอาปืนดีวะ
โหมันเอ้ย
เฮ้ยอย่างเราไม่ต้องพกคู่เว้ยอากิโก้หน่อยเออ
พาเขา
เอาอีกแล้วมันแบบมันลื่นลื่นอ่ะโคตรไม่ชอบ feel นี้เลยเกลียดมากเลยการเล่นแบบลื่นๆอ่ะ
มันลื่นไปใช่ไหมแล้วอะไรคือแบบเอ้าไอ้ปืนพกกูหายไปไหนกันอีกกระบอกเนี่ยก็จะเป็นคุยนะอ๋ออยู่นี่นี่
เก็บสองกระบอก
เก็บไงวะ
อ่ะ กระบอกหนึ่งไม่เจอไง
ไปยังไปยังไปยังพร้อมยัง
ไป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 
น่ากลัวอะ
อยู่กับเรากับพวกกองไม่น่ากลัวหรอกของแบบเนี้ยใช่ไหม
เออ
ฮะ ไปไปตรงนี้เหรอ
อุ้ย
ไอ้เหี้ย บาย
อะไรกันครับเนี่ยน้อง
เอา ปลาท็อปเหรอ
ยิง <laughs>
โอ้โอ้โอ้ น้องเขาอยู่เฉยๆไปทำไมน้องเขาทำไมอ่ะเออ โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยแม่งเยอะว่ะเยอะว่ะ
แล้วมันมาจากไหนเยอะแยะวะ
ไม่รู้ว่ะ แล้วทำไมเราต้องแยกกันทำไมเราต้องแยกกันด้วยอ่ะเอ้า ไอ้เหี้ยกันสิ
ๆเออเออ เออเออ
เออ วานอนอยู่ด้วยกันจะแข็งแกร่งนะเว้ย
วานอน
เออวานอนอ่ะวานอน
วานอนไม่ฆ่ากัน
วานอนไปฆ่ากันใช่เอาว่ะ โอ้โห แม่งทีมกันดั้มเอ้ยแล้วว่าใจยิงรถนะเออเดี๋ยวมาอาราม
ได้ได้เอ้า
ชิบหาย
<laughs>
แล้วคือต้องเออ
ปืนใหญ่ที่ผายเลยมอส คันน้ามา
หันน้ำมาเหรอ
คันน้ามา อ้าว
โอ๊ยโอ๊ย เออตีเลยแป๊บนึง
เฮ้ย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  เฮล เฮล
ไปเลยยิงอยู่
เออ no
เฮ้ยมาไหม
ว้า
แต่ก็นอนมา
Fortnite อะครับ
พอร์ตไหน
Player Fortnite อะครับ Player Fortnite อะครับ Player Fortnite อะ
ก็คือ
นี่ไง
ครับ
คือมาต้มจะยิงอะไร
เออ <laughs>
เฮ้ย
Thank you
ออกมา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 
จุดหายออกมา
Thank you
คิวก่อนคิวก่อน กดพยาบาล
โอ้ เมื่อกี้เกือบเชื่อแล้ว
ปั๊มฟูเอลอะไรวะมันให้ปั๊มออฟเดี๋ยวนะ คือไม่ได้ปืนอื่นเลยตั้งแต่ไอ้ปืนพกเทียเนี่ย
เออเล่นเล่นที่ชอบ
เออปืนแม่งชอบเสีย ปีนบอกเลย นึกไอ้นี่แค่จอห์นวิกไม่ใช่กูไอ้เหี้ย โอ้ย
คิดไงกับ sniper จาก CSGO วะ
ไม่รู้จะตายหาเนี่ยจะตายหาเนี่ย
ทำไมอะเป็นไรเป็นไร
ให้เขาปาไฟอ่ะ
เป็นไร
อยู่บนรถเออตายซะแม่กูเออเออปาไฟปาไฟ
เหลืองเนี่ย
ใครมันปาไฟ
เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้ยขอบคุณอาริกาโตะโกไซมัส ขอบคุณมาก
โอ๊ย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 คิวแป๊บคิวแป๊บไม่ไหวแล้วคิวแล้วคิวแล้ว
สรุปใครปาไฟอ่ะ
ไม่รู้ดิเพื่อนเหรอ
ไม่รู้ว่าคนในทีมเนี่ยอยู่ในสิ่งนี้มี impostor อยู่หรือเปล่า
โหวตไหม
มันบอทไม่ใช่หรอ
ต้องโหวตต้องโหวตต้องโหวต impostor ต้องโหวตมึงก็แบบดิจิตอลเหรอไอ้เหี้ยนี่มันดิจิตอลเหรอดิจิตอลเหรอดิจิตอลเหรอเป็น
เฮ้ยเฮ้ย
พังประตูปะ
หมวง
เฮ้ยเฮ้ยคันนะ
โอ้ยโทษทีไป เกิน
Thank you
ไปเก็บกระสุนไปกระสุนไม่อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เออเออหลบมาเออหลบมา หลบมาหลบมา
<laughs>
เหรอ มีปืนพกไหมอ่ะอาวุธประชิดเนี้ย โอ้ยบ้าไอ้มันอยู่ทางซ้ายนะทางซ้ายทางซ้าย นั่นไง
เฮ้ย
ตัวใคร ตัวใครตัวมันละ
โอ้อาริกาโตะ
เฮ้ยหลังหลังหลังเขาว้าวว้าว
ไอ้เหี้ยข้างหลังหลังใครวะโอ้ของดีว่ะเย็ดแค่ ทำไมต้องตามแต่กูไอ้เหี้ยเป็นหนุ่มแก่ของเขาอย่างเงี้ยแหละเออ
คณะคณะ
เอาคันนั้นเจอเจ้านี่ว่ะ โอ้ ใช่นะ
อ้า
ไอ้เหี้ยแม่งเยอะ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 เฮ้ยอีเหี้ย โอ้ thank you thank you
เฮ้ยได้ธนูฮันโซมาว่ะ
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยฮันโซเหรอ อืม แฟนไม่ใช่ไม่ใช่กองไฟ
เฮ้ย
ก็เพราะไอ้เหี้ย
มึงเอาไงฮะ ฮะ กูมีกูมีไม่ใช่แค่มึงที่มี
<laughs>
กูก็มีเหมือนกัน
เฮ้ยธนูฮันโซนะเว้ย
เปียฟอร์ดในเปียฟอร์ดในไปแหละ
มังกร มังกร ไอ้เหี้ย
ไม่มีปืนเลยเหรอทำไมอ๋อเกมนี้มันมีแต่
มังกร
shotgun โตเหรอ
มีอยู่ในนี้
อ่ะไม่
ไม่มีมีแต่ shotgun เนี่ยเฮ้ยนี่ไงอ่ะ
มี
ชอบเสียงดีมมากเลยดีมแบบดีมกันดั้มอ่ะจู้จู้ไม่ต้องฟังว่ะต้องฟังว่ะเนี่ย โคตรฟินอ่ะเออ โหถ้ามีบีมแมกนัมนะคือแบบต้องเอาอ่ะเออ
อะไรนักแท้งอะไรอะไรเยอะอะไรขนาดนั้น
แทงเหรอ แย่งคิวก็อย่างเงี้ยแหละเออก็คือเขาเป็นคนประเทศอะไรเนี่ยเออคือทำไมถ่ายรูปคู่ทั้งสองคนเลยอ่ะเออเออเป็นคนมีรูปคู่อ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย อ้าวทำไม skin อะไรพี่เอา skin อะไรมานี่ดูปืนยังไงอะ
ไปบอมแมน
skin อะไรอ่ะ
ไปโหลด mod
อะไรวะนี่
เฮ้ย
โหลด mod อะไรมาหรือว่า mod เรามันเป็น
ยังไม่ได้โหลดยังไม่ได้โหลดเลยนะ
หรือว่า mod เรามาไปเดอในนั้นวะ
เอา
อ๋อบาบาลาอีคิโย
เดี๋ยวขอเป็นเดี๋ยวขอแล้วเป็น
สักหน่อยเปล่าสักหน่อยเปล่าเยอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ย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 
ดูดิอยากดูอยาก่ดูอยากดูสักหน่อยเปล่า
ฟินาเล อะไรวะ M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  9
ใหญ่มากอะเฮ้ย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  แล้วเพื่อนทะลึ่งอะไรน่ะแล้วเพื่อนเล่นอะไรน่ะอ้าว
สไน สไนอยู่ไหนวะเฮีย
เพื่อนคุยไง
<laughs> กูขอโทษแล้วกันเลย
เพื่อนคุยไปไป go go
What you say lady
เคโอเคเค go
โอ้โดนนิดหน่อยไปเลยไป
ทำไม AK เกมนี้กับ AK ใน Valorant มันช่างต่างกันเลยขนาดนั้นล่ะ ฮะ
เอา AKY เอาอะไรมากเกมแบบเกมไม่รักเราอ่ะเออเกมไม่ได้ใช่ไหม
เกมไม่รักเรา
What the fuck
เออช่างมันเถอะไอ้เหี้ย
โอ้ยเสียงฟินาเล่ เยสมินิกันว่ะ
กัน here กัน here กัน here กัน here
เราจะ เราไม่เอานะเราขอปืนนี้นี่กัน sniper
Player Fortnite Player Fortnite
อ๋อ ปืน นี่ไงอุลตร้าแมนกูสาดแสงเลย
คือแบบเมื่อกี้คือพีทกระโดดหลบมันอะเอิร์ก
<laughs>
เทพไปป่ะ
อุลตร้าแมนกู
เดี๋ยวพีทมานี่ก่อนพีทมาตรงนี้ก่อน ไม่พีทไปนู่นน่ะ
พีทก็เป็นแค่ Player Fortnite ไง
อุลตร้าแมน
กระโดดยิง
อุลตร้าแมนบีม
กระโดดยิง กระโดดยิงกระโดดยิง
แต่มันมีอะไรวะกันเหรอ
หลวงพ่อ
เดี๋ยวนี้ก็เชื่อเดี๋ยวนี้ก็เชื่อจริงเลยว่าเออกระโดดจากชั้นสองเอ้า
เอาอะไรอ่ะ
นั่นมันชั้นสามเขาเล่นอะไรกันวะเนี่ย
กระโดด
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย only one man
เล่น Fortnite อยู่
อ้าว
เพย Fortnite
the fuck
เพย Fortnite
ฟอร์ดได้จะสู้ไอ้กับเอ็กช็อตอ่ะเออเกมเขาดีกว่าเยอะ
ใคร ใครเขาทิ้งยา
เออ
ใคร
พีนะดิ
เนี่ย
แล้วนี่ไปไหนกันเนี่ย
แล้วนี่ไง
ไปนี่วะ
บอกโดดจากชั้นสอง
นี่เราอ๋อชั้นสองโอเคโอเค
นี่ไง บาบาลาอีคิโยอ้าวแล้วมันลง mod ให้พีทเลยเหรอ
อ๋อโอเค
ก็มีอยู่แล้วไม่ได้ลบใช่ปะล่ะ
พ่อมึงเหี้ยเจ็บตัว
พีทไอเนี่ยไว้ติดตั้งเขาเรียกว่าอะไรติดตั้งเอาไว้อะ
อะไรอ่ะ
อ่า
ใน ID พี่อะ
เออเออ
ตอนลบใช่
Can hear can hear can hear
มอด
เมลีปอน
มอดเยอะแยะไปหมด
มันมี
เฮ้ what
ลายเซ็นของ Star Wars ป่าวะ
ยิงอะอย่างนี้
ต้องมีดิ อยากได้วะ Star Wars แล้วคืออะไร อ๋อเอาใครโดนอะไร เอ้าแล้ว sniper เดี๋ยวอ๋อ sniper อยู่นี่โอเค
กูขึ้นชั้นสอง
มาแล้วเหรอ
โหยาอย่างเยอะเลยชิบหายแล้วมันมาแน่เลย แป๊บนึง โอ้ยเหี้ยห้องแบบ อวอยเช็คกันเซ็ต แล้วทำไมยามันเยอะผิดปกติวะ
<laughs>
ยา สามจุดเลยอ่ะเออเหี้ย เอาชิบหายแล้ว
เฮ้ยใครใครใครเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 
คิวอ่า <laughs> What
เสียของไอ้สัตว์ เออเสียของ
ยา ไม่รู้อ่ะมันให้ลงไปทำข้างล่างอ่ะ แล้วพี่ก็ทำเรียบร้อยแล้ว
ทำอะไร
มันมีแบบ spam reload ไหม
ขำอะไรอ่ะเอิร์กคิดอะไรอ่ะเราอ่ะ
เฮ้ยไม่
โอ้ย hunter เหี้ย คณะ
คณะ คณะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ยิงไม่ได้
ไอ้เหี้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปช่วยกัน เออ เหี้ยเอ้ย
เฮ้มึงขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าง what
ระเบิด
แล้วทำไม พี่นิก้าเขาอยู่ไหนน่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่วันนี้ก่อนหยุด
เฮ้ยกูโดนรอบสอง
เอา แล้ว
เฮ้ย
ช่วยกันไม่ช่วย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย มันเด่นเกินเลยอยู่ข้างบนเลย
เฮ้ย กูโดนรอบสอง
เอ้าเดี๋ยว อีกวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยไปโรย โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยมีคันนะอีกแล้วคันนะมา
คิวแป๊บคิวแป๊บ คิวแป๊บคิวแป๊บ
โอ้ โอ้ยโอ้ย
ขึ้นมาก่อนผู้กองขึ้นมาก่อน
ยาเวโร
อะไรวะไก่แค่หนีซอมบี้แค่เนี้ยทำไม่เป็น
แทงมาว่ะไอ้เหี้ยไอ้เสียงแบบ
ฟัก แล้วทำไมเขา
ไอ้เหี้ยโอ้บ้ามึง บ้ามึงเอาบ้าเอาไอ้เหี้ยโอ้ตายเลย
เฮ้ยเหี้ยตายเลยตายเลย ตายเลย เฮ้ยตายเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยใครพูดสติลปิดเฮ้ยเรือมาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้ว
นี่คือทำไมแยกกันอยู่อ่ะเออ ทำไมต้องแยกกันอยู่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
อ๋อโอเค
ว้าย
อ้าวชิบหายละโด
เออเอาข้างบนเออเอาข้างบนก่อนก็ได้
น เรียบร้อยเรียบร้อย
ใช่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 
ผู้กองบอกกูไม่รอดละอ่ะไม่รอดตกอีกตกอีกอ้าวโอ้โหขึ้นมาได้ อ่ะ อ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับตกคู่ จบ อ้าว โคตรไปที่เลยอ่ะ
คือพีกำลังยิงมันเว้ย
เอ้า
อ้าวอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงโดนเกาะเอาเรียบร้อย Play on the game
เย้
เกมเลยเรียบร้อยครับตายทั้งทีม
เย้
เออใช่ใช่ อยู่แป๊บ เออแหม อยากเป็นฮีโร่ก็ไม่บอก
ได้ก็เป็นได้นะ ฮีโร่
ฮีโร่อะ เป็นฮีโร่อะเหี้ยเอามันมีกระสุนอยู่ข้างหน้านี่หว่าโอเคโอเคกดฟันชิบหายไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปคิวไอเนี่ยไอกระตุ้นไฟฟ้าเออ เจ็ด ready เดี๋ยววิ่งข้างบนก่อนชิบหายไม่ไหวว่ะ Boomer มาหนึ่งอยู่ข้างบนแต่แม่งถ้าเด่นก็โดนจับ เออ
ภูมารุอยู่ไหนวะ
แต่ยาไม่ถึงว่ะนี่มีปืนพกด้วย
เฮ้ยคณะคณะคณะ
แล้วคือมึงล่อ Boomer มามึงล่อคนอื่นมาแล้วมึงมาหากูขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ใช่ Boomer ละ
อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนขวางมันขวางโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เอ้ยรอให้แล้ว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 
Thank you thank you thank you
ไอ้เหี้ย
คนเดี๋ยวที่ตั้งไหนอ่ะเอาไอ้เหี้ย โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยมันหายไป
เดี๋ยวไม่มีใครช่วยเหรอเดี๋ยว ไอ้เดี๋ยว โอ้
เหี้ยกูเลยไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย thank you thank you
ไอ้เหี้ยเลยไม่ไหว สารอยู่ไหน
นี่ โอ้ย ไม่มียาว่ะ
ยาเพียบเลยเนี่ย ดึกขึ้นมา
นี่ ยาไหนวะ
ยาอยู่ดาวมา
โอเคโอเควันนี้ฮิวให้
ไม่ไหว
มีคนฮิวให้เพื่อนฮิวให้ หายาก่อนเดี๋ยวหายาก่อนไม่ไหว อีบ้าเลย
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเอาน้ำมันไปเติมเร็ว
โอ้ แป๊บนึง เติมไหน คุ้มกันด้วย เติมนี่เหรอ
ไม่รู้
เอาไป ห้องตายเหี้ยตายไร้สัตว์
เออ <laughs>
เล่นอยู่ค่ะ
จะชุบพีชุบไม่ได้ชุบไม่ได้วะชุบพีได้
เดี๋ยวไม่ต้องจุบเดี๋ยวเกิดเองเดี๋ยวเกิดรอเวลาแล้วเกิด
เดี๋ยวมันมาเยอะมันมาเยอะเกิน เดี๋ยวอะไรคือเดี๋ยวอีกถังนึงอยู่ไหนอะ
เห็นจุดขาวๆเปล่า
ไอ้เหี้ยอย่างไกล พวกกองไปกับเราได้ไหม
ฮะ
พวกกองไปกับเราได้ไหม
ไปได้ไป เดี๋ยวคุ้มกันให้
โอเคโอเค
น้ำพุ
ได้
น้ำพุนี่เดี๋ยวผมคุ้มกัน
เอาอีกคนนึงตายห่าเดี๋ยว
ไปช่วยก่อนไปช่วยมานี่ไปช่วยก่อน
อยู่ไหนวะ มาที่ไหนอะ
มานี่ตามมาเขาอยู่อีกฝั่ง
เอาโอเค เดี๋ยวจะ Charger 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 ไอ้เหี้ย
น้ำพุช่วยเพื่อนเร็ว
โอเค ไป
น้ำพุช่วยเพื่อนเร็ว ไอ้นี่ไป ช่วยได้เปล่า
ได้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 
ยิงให้ด้วยยิงให้ด้วยยิงอ่ะ เออ
ไอ้เหี้ยเกมบ้า ตกถังง่ายชิบหายเลยโอ๊ต
เอ้ยโซลิวมาแล้ว
ก็คือ โอเคครับโอเค
ไอ้เจ้
ที่มา
ย
ไปด้วยกันแหละ
ฮิวก่อนอยู่
อีกสามอ้าว
ฮิวก่อนอยู่ฮิวก่อน
ได้ แล้วทำไมมันต้องมาแยกคนเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ โอ้
เติมถังเติมถังสองแล้วเติมถังสองแล้ว
โอเคกันเก ถังสองแล้วถังสองแล้วโอ้นี่เพิ่งถังสองเลยเหรอเนี่ย
เออ
ปืนไม่ได้ใช้อะแม่งไม่ทันพ่อมึงมีเหี้ยดีแบบได้ใช่ไหมฮะไปขอแบบบอส จับเทเบิลอัน แม่งเอาลูกซองอัดมา อยู่ใกล้กันเลยอยู่ใกล้กันเลย ทางสามที่ไหนอะ
มันเห็นในแมปเปล่าสีขาวๆอ่ะ
ไกลเกินอ่ะแล้วใครไปคนเดียวอ่ะ
<laughs> ไปเร็วไปดิไปไปด้วยกัน
โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเขาไปเอามาให้เห็นเปล่า น้ำพุมาด้วยกันหน่อยไกลๆเออ
โอเค โอ้ แล้วไปไหนกันอ่ะโอ้เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยน้ำพุถือถังมา
โดนฆ่าเนี่ยแล้วมัน แม่งปาน้ำมันอัดหน้าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพ่อมึงตายสัตว์หน้าหี
เหี้ย กูเล่นอะไรอยู่วะ
ด่าไปเถอะ
กูเล่นอะไรอยู่วะ
เอ๊ะใครมาข้างหลังโอ้พ่อมึง
เหี้ยน้ำตาไหล
เอ้าแล้วเติมได้แต่เอ้ย
เอาไปเติมทีไปเติมทีไปเติมทีคุ้มกันน้ำมูอยู่
อีเวยเลย โอเคโอเค โอ้ watch my back แต่กูโดนกัดโอเคขอบคุณครับ ตบ Boomer มาว่า Boomer มาว่าไม่แน่ใจไม่มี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 โอเค
ไม่
เดี๋ยวอีกทางนึงเติมเลยเออ
เฮ้ย
เออโทษที
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปไหนอ่ะประเด็นคือมันให้ไปไหน
เฮ้ย
โอเคโอเค
เฮ้ยตีกูจังวะไปเร็วไปเร็วไปข้างล่างกันไปข้างล่างกัน
โอเคโอเคโอเค เออลูกสองแม่ง work กว่า กดฟันชิบหายเนี่ย
อยู่โอ้ยอยู่บนอยู่บนลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ ไม่ได้ยินเสียงเหรออยู่ข้างบนเนี่ย เออไอ้เหี้ย แต่คือต้องไงต่อ ต้องไงต่อรออะไรอ่ะ อ๋อรอเรือเหรอincoming attack โอ้ยแป๊บนึงไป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 ขึ้นเรือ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  ขึ้นเรือ เออ ไอ้เหี้ย
ไม่ไหว
41 นาทีเหรอ อ๋อ แค่นี้พอก่อนเดี๋ยวเกมไม่ไหวเนี่ย
ได้รับความสำเร็จ
สติ ดิ้ง
still standing
ไม่ใช่เดี๋ยวแวะก็ตอบแม่งมันไม่ไหวเออ
ผู้รอดชีวิตดีออกมาได้แล้ว
ใช่เหรอจบเหรอ
เออ
อ๋อโอเคหมดจุด skip แล้วไงต่อ เอ๊ะแต่โอ้ถ้า normal นี่น่าจะโหดกว่านี้นะ normal นี่คือแบบตายห่าตายห่าทุกคนอ่ะ easy ไม่มีขนาดนี้นะ คือ DLC มีแค่นี้เอแบบของคอนเทนต์ที่คนคอมมูนี่มีแค่นี้ใช่ไหม
จะเอาไงอะ
เล่นด่านอื่นก็ได้